เอาละกลับมาช่วงนี้นะฮะมาดู เรื่องของผู้ว่ากทมกันสักนิดหนึ่งนะครับ
ครับ
ครับ
ประเด็นหนึ่งที่มีการพูดถึงกันเยอะก็คือเรื่องของการทำโพล
อืม
นะฮะ วันนี้อาจารย์นพดลกนิกานะครับจาก เอ แบค โพล นะฮะเป็นผู้อำนวยการสำนักวิจัย เอ แบค โพล มหาวิทยาลัยอัสสัมชัญเนี่ยนะฮะ ก็เขียนบทความแจกจ่ายกับสื่อนะฮะ ก็มีใจความว่าตัวเองที่เขียนบทความนี้เพราะเนี่ยฮะอาจารย์นพดลคนนี้ เขียนบทความนี้เพราะเกิดแรงบันดาลใจให้เขียนบทความเรื่องอย่าเชื่อโพลตอนที่สองความจริงแล้วเนี่ยนะฮะเคยเขียนมาแล้วตอนที่หนึ่งเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นะฮะ ตอนนั้นเนี่ย เกิดตอนที่หนึ่งเกิดขึ้นจากการนั่งกินข้าวกับทหารคนหนึ่ง นะฮะแล้วทหารคนนั้นก็ถามว่านักทำโพลจะมั่นใจได้ยังไงว่าประชาชน ตอบความจริงมาในแบบสอบถามนะครับก็เลยเป็นที่มาของอย่าเชื่อโพลตอนที่หนึ่งนะฮะอันนี้มันเป็นอย่าเชื่อโพลอีกตอนหนึ่งนะฮะตอนที่สอง และอาจารย์นพดลก็ตอบในหลายๆหัวข้อนะฮะอย่างเช่นว่าทำไมเราต้องทำโพลด้วยนะฮะ ก็เป็น ก็บอกว่าถ้าเราไม่มีการทำโพลในสังคมประชาธิปไตยก็จะพบว่าพอเปิดรายการวิทยุโทรทัศน์หรือหนังสือพิมพ์นะฮะก็จะเห็นพื้นที่ของการให้สัมภาษณ์เนี่ยเกือบร้อยละร้อยเป็นเสียงของชนชั้นนำเช่นนักการเมืองนายทุนนักวิชาการนักวิเคราะห์ข่าวฉะนั้น สังคมก็จะถูกชี้นำจากคนเหล่านี้การทำโพลก็เป็นการทำให้เสียงของทุกชนชั้นสำคัญนะฮะถามว่าโพลชี้นำหรือไม่นะครับ อาจารย์นพดลก็ ตอบกลับไปว่ามีอะไรบ้างที่มนุษย์พูดออกมาแล้วไม่เป็นการชี้นำเพราะทันทีที่มนุษย์พูดหรือแสดงพฤติกรรมอะไรออกมาล้วนแล้วแต่มีส่วนชี้นำด้วยกันทั้งสิ้นถึงแม้ว่าจะพูดทิ้งท้ายว่าแล้วแต่จะพิจารณาก็ตามฉะนั้นเมื่อคณะวิจัยตระหนักถึงเรื่องการชี้นำจึงต้องหาทางลดการชี้นำแต่ไม่มีทางหมดไปได้โดยอาศัยหลักสถิติและกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ บางคนโจมตีว่าโกหก ยิ่งกว่าโกหกก็คือสถิติที่เป็นสำนวนของคนที่ต้องการหักล้างการใช้สถิติและต่อต้านการทำโพลผมจึงชี้ให้เห็นว่ามีความเป็นไปได้ที่นักวิจัยบางคนใช้หลักสถิติเพื่อปกปิดข้อมูลบางอย่างและเปิดเผยบางอย่างแต่เราก็จะพบว่ามันง่ายกว่าที่จะโกหกโดยไม่มีตัวเลขทางสถิติมายืนยันและสังคมก็มักจะถูกคนบางกลุ่มโกหกผ่านสื่อมวลชนโดยไม่มีข้อมูลสถิติมารองรับความถูกต้องอยู่บ่อยๆอย่างเช่นนักการเมืองบางคนเนี่ยบอกว่าผู้สมัครของตัวเองชนะการเลือกตั้งแต่ก็ไม่มีข้อมูล วิจัยใดๆออกมายืนยันนะฮะ
อืม
ฉะนั้นเนี่ยวันนี้อาจารย์นพดลก็บอกนะครับว่า ผมตอบได้ทันทีเลยว่าอย่าเชื่อโพล
ครับ
เพราะในการทำโพลมีความคลาดเคลื่อนเกิดขึ้นได้ทุกขั้นตอน
ครับ
นะฮะการทำโพลมีความคลาดเคลื่อนได้ทุกขั้นตอนฉะนั้นอย่าเชื่อโพล
อื
แล้ววันนี้ ผู้สมัครที่ไม่ใช่ตัวเต็งทั้งหลายก็ไปร้องกกตหลายคนนะครับ
ครับ
ตั้งแต่ผู้สมัครหมายเลขสิบสี่ที่กกตบอกว่าขาดคุณสมบัติเนื่องจากไม่ไปเลือกตั้งใช่ไหมฮะวันนี้คุณประทีปก็ไปร้องนะครับว่ายืนยันว่าตัวเองไปเลือกตั้งล่วงหน้าที่สำนักงานเขตพระโขนงก็ขอความเป็นธรรมนะครับกกตกทมก็จะให้คำตอบในอีกวันสองวันข้างหน้านะครับแล้วก็ยังมีผู้สมัครอีกหลายคนไปร้องเรียนนะครับอย่างเช่นคุณกฤษสุริยะผลนะครับก็ถือพวงหรีดมามอบให้กับทางกกตกทมยื่นคำร้องต่อนาวาตรีไพฑูรย์นะครับหัวหน้างานสืบสวนสอบสวนกรณีมีการนำเสนอโพลที่เป็นข้อมูลชี้นำประชาชนให้มีผลต่อการตัดสินใจนะครับและเป็นการสร้างกระแสให้กับผู้สมัครบางคนก็มีการยื่นหนังสือเพื่อให้สั่งระงับหรือว่ากล่าวตักเตือนไม่ให้สำนักโพลต่างๆเผยแพร่ผลการสำรวจการเลือกตั้งผู้ว่ากทมในทุกกรณีโดยทันทีและออกระเบียบให้กกตห้ามไม่ให้เผยแพร่ผลสำรวจความคิดเห็นที่เกี่ยวข้องกับคะแนนนิยมของผู้สมัครรับเลือกตั้งในทุกระดับทันทีนะครับอีกคนหนึ่งคุณสันหพจน์สุขศรีเมืองนะครับก็ยื่นคำร้องเกี่ยวกับความเหมาะสมของผลโพลที่สื่อนำเสนอทั้งในเรื่องของคำถามถามยังไงตอบตอบยังไงตอบเพื่อใครกลุ่มเป้าหมายที่ไปสำรวจเป็นใครถ้าผลที่ออกมาเป็นการชี้นำประชาชนจะนำเรื่องนี้ไปร้องเรียนกกตนะฮะ
ครับ
วันนี้ก็ร้องกันหลายคนส่วนใหญ่ก็เป็น
อืม
ผู้สมัครที่ต้องยอมรับว่าไม่ใช่ตัวเต็ง
ใช่
ใช่
นะฮะ
นะฮะเพราะว่าไม่มีชื่อตัวเองอยู่ในโพลไงก็เลยไม่ต้องมาร้องนะฮะซึ่งทางกกตเนี่ยวันนี้ประธานกกตกทมพลตำรวจโททวีศักดิ์ตู้จินดาบอกว่าไอ้เรื่องโพลเนี่ยมันสามารถทำได้เพราะว่า
อืม
ทาง กกตเองก็มีระเบียบให้สามารถที่จะ จัดทำแล้วก็เผยแพร่ได้แต่ว่าการศึกษาและเผยแพร่ต้องทำก่อน วันลงคะแนนเจ็ดวัน นะฮะ
อืม
คือ ก่อนวันลงคะแนนก็คือก่อนวันที่สามมีนาคมเนี่ยเจ็ดวันอันนี้เผยแพร่ได้แต่ถ้าเกิดอยู่ในช่วงเจ็ดวัน ก่อนวันที่สามเนี่ยอยู่ในช่วงระยะเวลานั้นเนี่ยห้ามเผยแพร่เด็ดขาดนะฮะไม่เช่นนั้นก็ผิดกฎหมาย แล้วก็เรื่องการทำ exit poll อันนี้สามารถทำได้นอกหน่วยเลือกตั้งและต้องสำรวจภายหลังจากที่ประชาชนลงคะแนนเสียงแล้ว
อืม
ถ้าสำรวจหรือสอบถามก่อนลงคะแนนนี้มีความผิดนะฮะ
ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยก็ค่อนข้างขัดแย้งกับก่อนหน้านี้ที่คุณประพันธ์เนี่ยโกวิทเคยบอกมานะฮะ คุณประพันธ์เนี่ยบอกว่าตามพรบการเลือกตั้งสภาส่วนท้องถิ่นเนี่ย เขาเขาไม่มีไอ้เจ็ดวันนี้นะฮะ
ใช่
เขาเผยแพร่ได้เลย
มันเหมือนกับมีแต่เฉพาะเลือกตั้งใหญ่ใช่ไหม
ใช่
อืม
นะฮะคือจะทำโพลทำอะไรก็ทำไปเลยและจะเผยแพร่จนถึงไม่จนถึงวันพรุ่งนี้จะเลือกตั้งเนี่ยก็ยังเผยแพร่ได้
ใช่
นะครับ ฉะนั้นเนี่ยผมว่าคุณทวีศักดิ์เนี่ยต้องไปคุยกับคุณประพันธ์ให้มันเอาให้มันชัดๆว่าตกลงมันยังไงกันแน่
อืม
ครับ
นะฮะท่านประพันธ์เนโกวิทกกตด้านกิจการบริหารเนี่ยก็บอกว่า คือทำโพลเนี่ยทำได้มันไม่มีข้อห้ามนะฮะแต่ขอความร่วมมือโพลทุกสำนักให้ทำแบบสำรวจโดยอยู่บนพื้นฐานทางวิชาการเป็นไปตามจรรยาบรรณวิชาชีพซึ่งหากมีผู้ร้องเรียนเข้ามาและกกตพิจารณาว่าผลสำรวจนั้นไม่อยู่บนพื้นฐานทางวิชาการก็อาจเข้าข่ายตามมาตรา ห้าสิบเจ็ด วงเล็บ ห้า ของพรบการเลือกตั้งสภาส่วนท้องถิ่น ก็โดนข้อหาหลอกลวงจูงใจหรือบังคับให้เข้าใจผิดเกี่ยวกับผู้สมัครก็จะมีความผิดได้
ครับ
นี่ฮะ
อืม
ก็คือผมว่าโพลเนี่ยมันก็สำรวจมาตลอดเวลานะครับแต่ส่วนที่
ครับ
เป็นเป็นจุดสำคัญเนี่ยก็คือสื่อนี่แหละ สื่อสิ่งพิมพ์บางฉบับเนี่ยซึ่งก็เราก็ทราบดีว่าก็อยู่ใน
อืม
มือของนักการเมือง
ครับ
อืม
ก็จะหยิบผลโพลนั้นมาเล่น
อืม
นะมาชี้นำมาตีฆ้องร้องป่าวแล้วก็ออกไปในอารมณ์ที่จะนำกระแสได้
เออ
อืม
ไอ้ตรงนั้นอะไร
ซึ่งมันมีผลนะ มีผลต่อการลงคะแนนของประชาชนเพราะว่าถ้าเกิดผลโพลออกมาแบบนี้แบบนี้ปุ๊บประชาชนเริ่มจะมองภาพออกแล้วว่าเฮ้ยถ้าเกิด
ใช่ อ่า
ถ้าเกิดเราไปลงกากบาทเลือกคนนี้เนี่ย คนนั้นต้องได้เป็นผู้ว่าแน่ คนที่เราไม่อยากให้เป็นเนี่ยต้องได้เป็นแน่
อืม อืม
ดังนั้นก็อาจจะทำให้เขาเนี่ยไปกาเลือกกับให้อีกคนหนึ่งที่มีโอกาสลุ้นว่าจะได้เป็น
อืม
มันก็ออกในแนวทางแบบนี้ได้
อืมอืมนี่ฮะ
นะฮะ เออ
แต่อาจารย์นพดลบอกแล้วนะอย่าเชื่อโพล อย่าเชื่อโพล วันนี้เนี่ยนะฮะใน
ครับ
Facebook ของอาจารย์เสรีวงษ์มณฑานะฮะ
ครับ
นักวิชาการด้านสื่อสารมวลชนและการตลาดนะฮะก็มีการแสดงความเห็นเกี่ยวกับการเลือกตั้งผู้ว่ากทมนะฮะอันนี้เป็น Facebook ของอาจารย์เสรีนะครับผมบอกไว้ก่อนนะฮะ <coughs> อาจารย์ก็โพสต์ข้อความไว้นะครับว่า เมื่อถึงวันเลือกตั้งจะไปลงคะแนนให้เบอร์สิบหก คือหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตรเพราะไม่ต้องการให้พรรคเพื่อไทยเข้ามายึดครองกทม
อืม
ซึ่งถือเป็นปราการด่านสุดท้ายนะฮะก่อนที่จะ อธิบายความต่อเนี่ยอาจารย์เสรีก็บอกเขียนไว้เลยนะครับว่า
ครับ
ต่อไปนี้เป็นความคิดเห็นของพี่นะน้องๆที่ไม่เห็นด้วยจะเสนอความคิดต่างก็ได้แต่ให้มันอยู่ในหลักของการถกเถียงอภิปรายกันไม่ต้องไปประเมินว่าดีไม่ดีถูกผิดงี่เง่าหรือไม่งี่เง่านะฮะทฤษฎีของการถกอภิปรายก็คือใช้ข้อความที่ไม่ทำลายความสัมพันธ์
อืม
ไม่ทำลายความสัมพันธ์กันนะฮะ
เออ
และอาจารย์เสรีก็อธิบายนะครับว่า <coughs> ความเห็นของพี่ก็คือใครก็ตามที่ไม่ต้องการให้เพื่อไทยยึดครองกรุงเทพปราการด่านสุดท้ายที่เหลืออยู่เราต้องถามตัวเองว่าจะลงคะแนนให้ใครที่จะทำให้พงศพัฒน์ไม่ได้เป็นผู้ว่าคำตอบก็คือคุณชายสุขุมพันธ์หมายเลขสิบหกเพราะถ้าหากว่าเลือกเบอร์อื่นฐานเสียงของประชาธิปัตย์ที่มีอยู่ประมาณ เก้าแสน อาจจะลดลงต่ำกว่า หกแสน ที่เป็นฐานเสียงของพรรคเพื่อไทย หลายคนอาจจะชอบคนอื่นแต่อยากให้คิดให้ดีว่าคนที่เราชอบมีสิทธิชนะไหม มีฐานเสียงที่จะสู้คนของประชาธิปัตย์หรือเพื่อไทยได้หรือไม่
อืม
ถ้าเลือกไปนอกจากจะไม่ชนะแล้วยังอาจจะทำให้คุณพงศพัฒน์ชนะอีกด้วย คุณชายอาจจะไม่ใช่ผู้ว่าที่เลอเลิศระดับอุดมคติแต่ก็ไม่ได้เลวร้ายถึงขนาดที่เราจะต้องยอมให้คนของเพื่อไทยที่อยู่ใต้การกำกับของนักโทษชายทักษิณยึดครองกรุงเทพซึ่งหมายถึงการยึดครองประเทศไทยด้วย
อืม
การที่เรามองว่าคุณชายไม่ใช่ผู้ว่าในอุดมคติแต่ก็ไม่ถึงกับเลวร้ายแล้วลงคะแนนให้เบอร์สิบหกนั้นในทางการเมืองเนี่ยนะฮะถือว่าเป็นการลงคะแนนเพื่อป้องกันไม่ให้ผู้ลงสมัครเลือกตั้งรายหนึ่งชนะ ซึ่งในกรณีนี้คือไม่ต้องการให้เบอร์เก้าชนะ ถือว่าเป็นการลงคะแนนเชิงยุทธศาสตร์ป้องกันไม่ให้คนที่เราไม่ต้องการชนะ
ครับ
อืม
นี่นะครับก็เป็น เป็นแนวคิดที่ลงคะแนนในเชิงยุทธศาสตร์นะฮะแล้วอาจารย์เขาก็ทิ้งท้ายด้วยว่าถ้าไม่ชอบแนวคิดนี้ไม่ชอบความคิดของอาจารย์เสรีก็ไม่ต้องเข้ามาอ่านก็ได้
อืม
นะ
นี่แฝงๆตรงไปตรงมามาก
นี่ แฟนๆเราก็เอามาพูดให้ฟังถ้าใครฟังแล้วอยากจะไปอ่านต่อก็เข้าไปใน
ครับ
เฟซบุ๊ก ของอาจารย์
เออ
อืม
ถ้าไม่ชอบก็ไม่ต้องเข้าไปอ่าน
พูดง่ายๆว่าอาจารย์บอกว่าอย่าให้เสียงแตก
อย่าให้เสียงแตก
นะฮะอย่าให้เสียงแตกนะฮะว่าเลือกไปเลยแม้ว่าจะไม่ชอบคุณชายมากก็ก็ต้องเลือกไม่อย่างนั้นเนี่ยก็จะทำให้ฐานเสียงของฝ่ายของคุณชายเนี่ยลดน้อยลงนะฮะ
อืม อ๋อ
นี่แหละฮะนี่อาจารย์ผมเลยนะเนี่ยผมภูมิใจมาก
นะ
อันนี้กรณีที่
นี่รุ่นพี่ผมเหมือนกันนะ
<laughs>
รุ่นพี่ที่หอการค้าใช่ไหม
อาจารย์อาจารย์คุณกนกที่ธรรมศาสตร์
ที่ธรรมศาสตร์ตอนที่ผมเรียนเนี่ยอาจารย์เสรีเป็นเป็นคณบดีเลย
อืม
โอ้วารสารเลยเหรอ
เป็นคณบดีวารสารเลย
ครับ
อืม
แล้วก็ไปดูดูแลหอการค้าใช่ไหม
ไม่ใช่
มหาวิทยาลัยหอการค้าป่ะ
รุ่นพี่ที่กรุงเทพคริสเตียน
อ๋อเหรอ
ไม่ใช่รุ่นพี่หรอกรุ่น้พ่อแล้วมั้งเนี่ย
โอ เอ๊ะอาจารย์เคยไปอยู่หอการค้าป่ะ
ไม่เคย ไม่เคยไม่เคย
เคยไหม เหรอ
ไม่เคยเห็นอาจารย์
ไม่ไม่เคย
เออ
โอ้รุ่นพี่เลย
อาจารย์ อาจารย์ น่าจะมกรุงเทพนะ ถ้าจำไม่ผิด
อาจารย์แกสอน
แกสอนนิเทศ
สอนพิเศษหลายที่
แต่แกสอน
เยอะ
มหาลัยเอกชนหลายที่นะฮะ
เออใช่ เกี่ยวกับด้านวิชาการตลาดอะไรเงี้ย
ครับ
นะฮะ